รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Chefปรุงยาค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนบ้านเทวินสมุนไพรตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนั่นเองค่ะชุมชนนี้นะคะเขาอยู่ในโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทนั่นเองและที่อยู่ข้างๆบุ้งนะคะเรายังคงอยู่กับพี่โหน่งค่ะสวัสดีพี่โหน่งค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โหน่งคะวันนี้พาบุ้งและคุณผู้ชมค่ะมาพบกับผลิตภัณฑ์รวมถึงสมุนไพรอะไรบ้าง
อ่าแน่นอนครับวันนี้เป็นพระเอกละ
ค่ะ
มหาดอ่ามันเป็นสบู่มหาดนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดมาจากสบู่ขมิ้น
อืมค่ะพี่
ก็คือมีมีส่วนผสมที่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยเราเปลี่ยนจากขมิ้นโดยใช้มหาดแทนครับเพราะว่าคุณสมบัติของมหาดก็คือจะเน้นในเรื่องของความขาวใส
ค่ะ
อ่าความกระจ่างของผิวขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่โหน่งคะทำไมถึงต้องเป็นมหาด
ที่อำเภอบ้านฉางเรานะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับมันมีค่อนข้างเยอะเราก็เลยอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ในชุมชนเนี่ยครับมาแปรรูปเป็นสินค้าเพื่อ
ค่ะ
ส่งเสริมให้ชุมชนได้มีงานมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะครับ
อ่าและในช่วงแรกอะค่ะพี่โหน่งเอ่อทางเราได้ทำการตลาดยังไงบ้าง
เราไปร่วมออกบูธจัดกิจกรรมกับบริษัทในกลุ่มปตทนะครับเพราะว่าเนื่องจากเรายังใหม่คนที่จะทราบหรือว่ารู้จักผลิตภัณฑ์ของเรายังมีไม่มาก
ค่ะ อืม
เราก็เลยจำเป็นต้องเขาเรียกว่าอะไรอะอาศัยหรือขอความร่วมมือจากกลุ่มผู้ที่ให้การสนับสนุนกับวิสาหกิจชุมชนของเราครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วในช่วงโควิดอะค่ะพี่ที่แน่นอนว่าออกบูธกันไม่ได้เนาะเป็นยังไงบ้าง
ถูกต้องครับก็เราโชคดีนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทเขาก็ได้ส่งคนเข้ามาช่วยสนับสนุนเราในเรื่องการทำการตลาดออนไลน์ครับเลยทำให้เราอะสามารถกระจายช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าได้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืม ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โหน่งมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะและขอขอบคุณโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมค่ะทำให้ชุมชนนะคะได้มีการประชาสัมพันธ์รวมถึงพัฒนาสินค้าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะยังไงครั้งหน้าบุ้งจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสมุนไพรรวมถึงสินค้านะคะผลิตภัณฑ์อะไรต้องรอติดตามสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต
Amarin Tiwi.